สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้บีมาพร้อมรถกระบะสวยๆนะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าคันนี้ใส่ล้อแม็กแต่งจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันด้านข้างบีนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO SMART Cab 2.4 Entry Z Edition นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นรถปีคศ 2021 เลยนะคะลูกค้าตัวรถสีดำเดิมโรงงานแบบนี้เลยราคาเปิดขายนะคะบีบอกได้เลยนะคะว่าราคาขายถูกมากๆและที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะแถมฟรีล้อแม็กจัดทรงหล่อๆให้ที่อยู่ในตัวรถนี้ด้วยแล้วเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าแม็กก็แถมให้ฟรีจัดทรงให้ฟรีด้วยเรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามภายนอกและภายในตัวรถกันก่อนเลยแล้วกันนะคะลูกค้าก่อนที่จะไปฟังค่างวดนะเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าตัวรถของเรากันก่อนเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะด้านหน้าตัวรถของเขาก็จะมาพร้อมตัวหน้านะคะสำหรับรีโวตัวนี้จะเป็นหน้ารีโวหมูป่าแล้วนะคะลูกค้าเป็นหน้ารีโวหมูป่าแท้เลยนะคะลูกค้าเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้มาพร้อมไฟหน้าไฟคู่หน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะลูกค้าสำหรับกระจังหน้านะคะของเขาด้านในก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะส่วนรอบๆกระจังหน้าก็จะเป็นสีเงินโครเมียมชุบสวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะและคันนี้นะคะมาพร้อมซุ้มล้อตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยทั้งคันนะคะคันนี้ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งอย่างที่บีบอกไปนะคะคันนี้แถมฟรีล้อแม็กจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยคันนี้มาพร้อมล้อแม็กขนาดขอบ 18 นะคะแม็กแต่งซิ่งขนาดยางอยู่ที่ 255/50 R18 นั่นเองนะคะลูกค้าอันนี้ก็คือแถมให้เลยนะ โอเคมาต่อที่กระจกมองข้างซ้ายขวากันเลยนะคะสำหรับคันนี้มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมประตูนะคะสามารถเปิด smart cab ได้เลยนะคะลูกค้าแบบนี้เลยนะเปิด cab กว้างๆได้แบบนี้เลยนะคะลูกค้าและที่สำคัญสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมกุญแจรีโมทระบบ central lock ด้วยนะคะนี่เป็นระบบรีโมทกุญแจ central lock นะคะ อ่ะมาต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถของเราเลยนะคะลูกค้าสำหรับด้านท้ายตัวรถคันนี้ของเรานะคะลูกค้าก็จะมาพร้อมกันชนท้ายใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าและมาพร้อมไฟท้ายนะคะที่เป็นไฟท้าย3ช่องแบบนี้เลยนะคะมีไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยไฟส่องสว่างแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นไฟถอย2ข้างนะคะเดิมโรงงานเลยนะคะลูกค้า และที่สำคัญคันนี้ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าใส่แม็กไลเนอร์ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยและที่สำคัญนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของด้านท้ายตัวรถนะคะก็คือยังเดิมโรงงานทุกจุดนะคะสังเกตได้จากรอยเม็ดอัค QC เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานั่นเองนะคะลูกค้า และที่สำคัญนะสำหรับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งซิ่งด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบแบบแต่งมาแล้วเรียบร้อย คันนี้เหมาะมากๆ มีท่อรถแต่งซิ่งมาให้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวบีจะ สตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเหยียบให้ฟังนิดนึงนะคะ พอประมาณนะคะลูกค้ามาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะสำหรับภายในคันนี้จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย power มาพร้อมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 36,684 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าส่วนเครื่องเสียงของเขาก็จะมาพร้อมเครื่องเสียงที่เป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่สามารถทัชสกรีนได้เลยนะ
วันนี้ผมจะไม่ย้อนเรื่องเก่า เล่าเรื่องเดิม จะไม่ชี้กลับไปว่าปัญหาประมงไทย
แบบนี้เลยนะคะสำหรับเครื่องเสียงของเรานะคะ ก็คือสามารถทัชสกรีนหน้าจอเครื่องเสียงได้เลยนะคะ และที่สำคัญสำหรับเครื่องเสียงคันนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อวิทยุ AM FM ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ ลูกค้าและสามารถเชื่อมต่อ iPod USB ได้นะคะ แล้วก็เป็น ระบบต่างๆของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออกอะไรก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ครบจัดเต็มมากๆสำหรับออปชั่นเครื่องเสียงนะคะ มาต่อที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ manual นะคะ ส่วนเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อมาพร้อมตัวเกียร์6 speed นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับภายในของเรานะคะ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นปรับพับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เดี๋ยวไปดูที่เครื่องยนต์ของเรากันต่อเลยนะคะ ว่าเครื่องยนต์จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์โตโยต้าเดิมๆจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์ว เป็นตัวเครื่อง 2.4 150 แรงม้านั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกมีระบบเบรก ABS มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้ก็คือยังเดิมโรงงานมากๆนะคะ ลูกค้ารอยเม็ด RQC เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุด แผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าคานหน้าก็คือเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับเลยนะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงรถของเราก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ลูกค้ารอยเม็ด QC เดิมโรงงานหรือโลโก้โตโยต้าก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะ ย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Toyota Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถปีคศ 2021 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดขายเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าออกรถ0บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,800 บาท ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 7 ปี 84 งวดด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษและของแถมพิเศษให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ 1 นะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบัน 2 นะคะ แถมฟรีล้อแม็กที่อยู่ในตัวรถนี้ แล้วก็จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 3 นะคะ เรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็ม แล้วก็ 4 นะคะ ลูกค้าเรายังมีบริการออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศเลยนะคะ และยังไม่พอเรายังมีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0812386699 นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปสำหรับคลิปนี้บีก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้บีด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ